เจริญสติหรือภาวนา ใหม่ๆเนี่ย มันจะมีแรงต้านเยอะนะ ใหม่ๆก็ต้องทำใจนะว่ามันจะฟุ้งมากเลย แต่ถ้าหากว่าไม่ได้คาดหวังที่จะบังคับจิตให้สงบ ในการที่ใจฟุ้งมันก็ไม่ได้ก่อความทุกข์ให้กับเราเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าทำไปทำไปอาจจะรู้สึกเบื่อบ้างอาจจะรู้สึกง่วงบ้าง แต่ถ้าเราเห็นคุณค่าของการปฏิบัติมันก็เกิดกำลังใจนะ มันจะไม่มีคำว่าศูนย์เปล่านะหรือเปล่าประโยชน์ แม้ว่าเวลาที่ปฏิบัติส่วนใหญ่มันจะหมดไปกับความฟุ้ง หรือความหลง แต่น้อยมันก็ทำให้เราได้รู้นะว่าเออเรานี่ชอบหลง แต่ก่อนไม่รู้เลยนะ การที่เรารู้ว่า เรานี่ชอบฟุ้งชอบหลง มันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเราจะรู้อะไรได้มากกว่านั้นอีกเยอะ ถ้าทำไปเรื่อยๆถ้าสังเกตก็จะพบว่าความคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุมไม่ได้เลยนะ หรือพูดรวมๆคือใจเราเนี่ย ไม่อยู่ในอำนาจการควบคุมของเราเลย อยากให้ใจสงบอยากให้ใจไม่ฟุ้งแต่มันก็ฟุ้ง มันจะคิดเมื่อไหร่เราก็บอกไม่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกสิบห้าวินาทีข้างหน้าเนี่ยมันจะคิดหรือเปล่า ขณะนั่งฟังบรรยายเนี่ยตั้งใจจะฟังให้ต่อเนื่องประเดี๋ยวไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว คนเรามีความสามารถในการหลงหรือลืมได้ง่ายเหลือเกิน ลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ลืมของ ไม่ใช่ลืมรองเท้าไม่ใช่ลืม กระเป๋า โทรศัพท์มือถือเท่านั้น ไอ้ที่สำคัญคือลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไอ้ความสามารถในการลืมแบบนี้นี่มัน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราหลงลืมได้ง่ายเหลือเกิน ซึ่งมันก็ดีนะทำให้เราเนี่ยรู้ตัวนะว่าไอ้ความหลงนี่มันสิ่งที่ประมาทไม่ได้ คิดว่าจะไม่หลงคิดว่าจะไม่ลืมอ่ะเดี๋ยวลืมซะแล้ว มันทำให้เราเนี่ยตั้งใจจริงจังมากขึ้น แต่ไม่ว่าใจเนี่ยรวมทั้งความคิดและอารมณ์นี่มันจะไม่อยู่ในการควบคุมของเรา แต่ว่าฝึกได้นะ เดี๋ยวว่าถ้าฝึกใจให้มีสติ สติมันจะช่วยกำกับความคิด แล้วก็กำกับอารมณ์ไม่ให้มาบงการจิตใจของเรา หรือทำให้เราหลง ทำให้เราลืมหนักขึ้น โดยเพราะลืมตัว และขณะเดียวกันเราก็พบว่าไอ้ความคิดจิตใจอารมณ์พวกนี้มันไม่เที่ยงเอาซะเลยนะ บางเรื่องนี่คิดเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตาย แต่ไปเดี๋ยวเดียวลืมมันซะละ การที่มันลืมเนี่ยแปลว่ามันไม่เที่ยง มันมาแล้วก็ไป อารมณ์บางอย่าง เราหงุดหงิด แต่เดี๋ยวเดียวอารมณ์ที่เกิดขึ้นที่มาแทนที่กลับกลายเป็นความดีใจ เพราะว่านึกถึงอะไรบางอย่าง เมื่อกี้ยังหงุดหงิดอยู่เลย แต่ตอนนี้สบายใจแล้ว หรือเมื่อกี้ยังสบายใจอยู่เลย แต่ตอนนี้ขุ่นมัวซะแล้ว อันนี้ก็เป็นความรู้นะ คือมันไม่เที่ยงนะ แม้อารมณ์ที่มันรุนแรง ไม่ว่าดีใจเสียใจ ไม่ว่าฟูหรือแฟบ มันไม่เที่ยงเอาเสียเลย จะมาตอนไหนก็ไม่รู้ จะไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเห็นเลยนะว่าความคิดเนี่ย แม้ว่ามันจะยืดจะยาวเป็นสาย แต่มันจะมีจุดหนึ่งนะที่เกิดความระลึกได้ หรือความรู้ตัวขึ้นมา พอรู้ตัวขึ้นมานี่ ไอ้ความคิดที่ยืดยาวเป็นสายนี่มันสะดุดเลยนะ เหมือนกับว่าจิตมันหลุดจากความคิด หรือกระแสความคิดนั้น คนเรานี่ไม่ใช่ว่าจะหลงไปได้ตลอดนะ มันจะหลงไปได้ถึงจุดหนึ่ง หรือมันจะฟุ้งไปถึงจุดหนึ่ง ก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา หรือรู้ตัวเผลอไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจิตมันจะกลับมา กลับมาอยู่กับการปฏิบัติ กลับมาอยู่กับการทำในสิ่งนั้นๆในปัจจุบันขณะ เช่นฟังบรรยายหรือสวดมนต์ ขณะที่ฟังนี่บางช่วงก็ใจลอย คิดถึงลูก คิดถึงงานการ เสร็จแล้วความคิดนี่มันก็เกิดหยุดขึ้นมาสะดุด เพราะเกิดความรู้ตัว ตรงนั้นแหละแปลว่า สติมันทำงานแล้ว สติคือความระลึกได้ เมื่อเราระลึกได้กำลังทำอะไรอยู่นะ นั่นก็คือสติ และการปฏิบัติของเราคือทำให้เกิดความระลึกได้บ่อยๆ จะระลึกได้บ่อยๆนี่ก็ต้องทำเยอะๆ ให้เวลามากๆนะ ชั่วโมงแรกๆอาจจะรู้สึกตัวหรือระลึกได้แค่ หกเจ็ด ครั้ง ที่เหลือคือฟุ้งแล้วก็หลง แต่พอเราทำบ่อยๆ ทำเยอะๆ มันจะระลึกได้บ่อยขึ้น ไม่ใช่ ห้าหก ครั้งในหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าอาจจะ เก้าหรือสิบ ครั้งในหนึ่งชั่วโมง และถ้าทำต่อไปอีกวันรุ่งขึ้น ก็อาจจะระลึกได้ ไม่ใช่ เก้าหรือสิบ ครั้ง แต่ สิบห้า ครั้ง แปลว่าอะไร แปลว่าความคิดมันสั้นลง สั้นลง ที่เล่าของการเจริญสติคือทำให้ความรู้สึกตัวมันเกิดขึ้นบ่อยทำให้ความระลึกได้เกิดขึ้นบ่อยๆจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆคือต้องทำเยอะๆแล้วก็ทำแบบไม่ได้คาดหวังด้วยนะเพราะถ้าคาดหวังไปจ้องไปเพ่ง ไปทำงานแทนสติแทนที่จะปล่อยสติทำงาน ก็อาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่ ต้องให้มันให้สติมันทำงานเอง หรือเกิดความระลึกขึ้นมาได้เอง สิ่งที่เราทำได้คือให้โอกาสสติเขาได้ทำงานบ่อยๆให้โอกาสสติทำงานบ่อยคือการที่เราให้เวลาการปฏิบัติเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นการทำเยอะๆหรือว่าการเอาปริมาณเป็นหลักไว้ก่อนเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติโดยว่าผู้ที่เริ่มต้น ทำเยอะๆแล้วมันก็จะระลึกได้บ่อยๆระลึกได้บ่อยๆสติก็จะทำงานได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น และต่อไปความหลงมันก็จะค่อยๆลดน้อยลงความคิดที่ฟุ้งไม่ตั้งใจคิดมันก็จะหดสั้นลงสั้นลงสั้นลง แต่ว่า เราจะทำแบบนี้เนี่ยเฉพาะเวลาอยู่วัดก็ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่ก็ต้องกลับบ้าน มาเข้าคอร์สก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันหรืออาจจะสั้นกว่านั้นด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญคือว่ากลับไปแล้วนี่ก็ต้องทำต่อนะ หลายคน แม้รู้ว่าการปฏิบัติดีการเจริญสติดี แต่พอกลับไปถึงบ้านก็ปล่อยปละละเลย หรือทำแบบกระพ้องกระแพ่งทำแบบขอไปที อาจจะเป็นเพราะว่าความเคยชิน ภารกิจการงาน มันไม่ใช่แค่แย่งเวลาการปฏิบัติ แต่มันทำให้เราลืมการปฏิบัติ ที่บอกว่ามันไม่ได้แย่งเวลาปฏิบัติเพราะว่า ไม่ว่าเราทำอะไร เราก็สามารถปฏิบัติได้ มันไม่ได้ต้องใช้เวลาพิเศษ จริงอยู่การปฏิบัติในรูปแบบนี้มันต้องใช้เวลาที่จัดให้เป็นพิเศษ เช่น ตื่นนอนขึ้นมาก็สร้างจังหวะเดินจงกรมจะสิบนาทียี่สิบนาทีก็แล้วแต่อันนั้นก็ต้องจัดเวลาให้เขา แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติที่มันกลืนไปกับชีวิตประจำวันนี่มันไม่ต้องจัดหาเวลาพิเศษเลยทำอะไรก็ให้เป็นการปฏิบัติในตัวเช่นเก็บที่นอนล้างหน้าถูฟันล้างจานกินข้าวกวาดบ้านพวกนี้เราทำอยู่แล้ว เรามีเวลาให้กับมันอยู่แล้วเราก็แค่เติมสติลงไป ถ้าเราทำนี้ได้ทั้งวันเนี่ยยิ่งดีเลยนะ แต่ใหม่ๆมันยากนะ แม้ว่าตั้งใจว่าเนี่ยกลับไปบ้านเราจะทำทั้งวันเลยหรือว่าเราจะพยายามมีสติกับทุกงานทุกกิจกรรมทุกอิริยาบถตลอดทั้งวัน แต่พอกลับไปบ้าน กลับไปสู่วิถีชีวิตเดิมๆลืมไปเลยนะลืมแม้กระทั่งความตั้งใจเพราะว่า มันมีเรื่องคิดมันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมันมีสิ่งที่มากระตุ้นเราจนลืมตัวแค่เปิดโทรศัพท์มือถือก็ลืมไปแล้วนะว่าเราจะพยายามมีสติกับการเสพข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นการที่คนเราเนี่ยใหม่ๆเนี่ยจะมีสติหรือตั้งใจจะปฏิบัติเจริญสติตลอดทั้งวันเนี่ยเป็นเรื่องยาก แต่สิ่งที่มันได้เป็นตัวช่วยเราได้คือว่า ลองเลือกมาว่ากิจกรรมอะไรบ้างนะที่เราตั้งใจจะเจริญสติไม่ให้ลืมไม่ให้คลาดไม่ให้เคลื่อน ไม่ต้องมากนะเอาแค่ห้าอย่าง หรือหกอย่าง เช่น เมื่อเราตื่นนอนเวลาเราเก็บที่นอนเราก็จะมีสติเราจะไม่คิดเรื่องอื่นเลย แต่ก่อนนี่เก็บที่นอนไปก็คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ แต่ตอนนี้เราตั้งใจว่าเนี่ยเมื่อเก็บที่นอนนี่เราจะมีสติกับการเก็บที่นอน หรือสอง เวลาเราล้างหน้านะเราก็จะใจเราก็อยู่กับการล้างหน้าจะไม่หาเรื่องคิด สามเนี่ยเวลาถูฟัน เราก็จะไม่คิดเรื่องอื่นเลยนะจะจะมีสติอยู่กับการถูฟัน ต่อมาก็อาบน้ำอาบน้ำนี่ไม่ว่าอาบน้ำนานเท่าไหร่เราก็จะมีสติอยู่กับการอาบน้ำจะไม่หาเรื่องคิดไม่จะเป็นเรื่องงานการหรือทำครัว ดูดีกันนั่นคือว่าเวลากินข้าวนะเราก็ตั้งใจนะว่าเนี่ยเวลากินข้าวนี่เราจะไม่ทำอย่างอื่นไม่เปิดโทรศัพท์ไม่ดูข้อความนะ เราตั้งใจแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่แปลว่าเราจะทำได้นะ เพราะว่านิสัยความเคยชินเดิมๆเก็บที่นอนก็ใจลอยอาบน้ำถูฟันล้างน้ำก็ใจลอย แต่อย่างน้อยเราจะระลึกได้เร็วนะว่าเราตั้งใจนะว่าเวลาทำกิจพวกนี้ห้าหกอย่างเนี่ยเราจะพยายามมีสติไม่คิดอะไร แค่ความตั้งใจนี่มันก็ช่วยได้เยอะนะเพราะถึงแม้ว่าเวลาอาบน้ำถูฟันใจมันลอยมันลืมเลยเรื่องการมีสติ แต่ว่าพอ อาบน้ำเสร็จอนึกขึ้นได้นะเราตั้งใจจะมีสติแต่นี่เราลืมไปเลย ต่อไปเราก็จะวันรุ่งขึ้นเราก็จะทำอีก แม้มันจะลืมแต่ว่าอาจจะระลึกได้เร็ว แต่ก่อนนี่อาบน้ำไปเรียบร้อยแล้วถึงค่อยนึกได้นะว่าจะเจริญสติระหว่างอาบน้ำแต่วันนี้นี่ อาบน้ำไปเกือบจะเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเราจะมีสติการอาบน้ำความระลึกระลึกได้ความรู้สึกตัวมันจะมาเร็วขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะโดนความหลงกินไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่อาบน้ำหรือกินข้าว ถ้าเรากำหนดเนี่ยนะเลือกมานะกิจวัตรกิจกรรมในหนึ่งวันเนี่ยเราจะเลือกมาสัก หกเจ็ด อย่างที่เราตั้งใจจะมีสติ ที่เหลือนอกนั้นก็ถ้ามีสติได้ก็ดีนะแต่ว่าไม่มีสติก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเลือกหกเจ็ดอย่าง และตั้งใจจะให้มีสติ มันก็จะเริ่มมีสติมากขึ้นเรื่อยๆ และพอหกอย่างหรือเจ็ดอย่างที่เราเลือกมาเนี่ยเรามีสติเป็นส่วนใหญ่ หลังจากพยายามมาเป็นเดือน ต่อไปสติมันก็จะมีโอกาสที่จะแพร่ไปสู่กิจกรรมอื่น เช่นตอนนี้ล้างจานเราก็จะเริ่มมีสติแล้ว หรือว่ากวาดบ้านเราก็จะเริ่มมีสติแล้ว หรือว่ารดน้ำต้นไม้เราก็จะเริ่มมีสติแล้ว สติมันก็เริ่มกระจายแพร่ไปสู่กิจกรรมอื่นในชีวิตประจำวัน โดยเริ่มต้นจาก หกเจ็ด อย่างที่เราตั้งใจว่าเนี่ยจะทำให้ได้ พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเป็นเดือน หกเจ็ด อย่างที่เราเลือกมาเนี่ยมันก็จะมีสติไม่มากก็น้อยอาจจะครึ่งหนึ่งที่รู้สึกตัวที่เหลือก็หลงฟุ้ง แต่ว่ามันก็ทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยเริ่มจะมีสติ มีการปักธงแห่งสติในชีวิตประจำวันนะเริ่มต้นจากกิจกรรม หกเจ็ด อย่างนี่แหละที่มีการปักธงแห่งสติ ต่อไปมันก็จะกระจายไปสู่กิจกรรมอื่นมากๆขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ง่ายกว่าที่เราตั้งใจไว้นะ ตั้งใจว่าทั้งวันเนี่ยเราจะพยายามมีสติตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน แต่ถ้าเราไม่มีการกำหนดเอาไว้นะหรือเลือกนะว่ากิจกรรมไหนบ้างที่เราจะตั้งใจมีสติเป็นพิเศษ ปรากฏมันก็จะกลายเป็นว่าเราเผลอทั้งวันเลย ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม และพอไปเงี้ยสี่ห้าวันหกเจ็ดวันเราก็จะเริ่มท้อแล้ว เพราะมันไม่มีความก้าวหน้า แต่ถ้าเราตั้งใจเลือกเลยนะ ในวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีสักหกเจ็ดอย่างที่เราจะพยายามมีสติมีความรู้สึกตัว จะไม่หาเรื่องคิด ไม่เป็นการอาบน้ำถูฟันล้างหน้าแต่งตัว หรือว่ากินข้าวล้างจาน เลือกเอาเลยตามถนัดนะ แล้วพอเราปักธงให้กับกิจกรรม หกเจ็ด อย่างแล้วเนี่ย ต่อไปมันก็จะสติก็จะกระจายไปสู่กิจกรรมอื่นได้ง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ใจร้อนนี่ภายในหนึ่งปีหกเดือนนี่โอ้เราจะรู้สึกว่าทำอะไรก็จะเริ่มมีความรู้สึกตัวมากขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทุกกิจกรรมเลยนะตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาจนเข้านอน มันจะมีความรู้สึกตัวเจือปนนะหรือจะมีสติซึมซาบอยู่ และต่อไปการปฏิบัติก็จะก้าวหน้า คราวนี้มันจะไม่ใช่แค่ว่ารู้กายเคลื่อนไหวนะ ต่อไปมันจะเห็นใจคิดนึกแล้ว ใจคิดนึกอะไรก็รู้ทัน แต่ก่อนก็แค่เห็นกายเคลื่อนไหว ล้างหน้าถูฟัน กินข้าวล้างจาน พวกนี้เห็นกายเคลื่อนไหว แต่ต่อไปมันจะเห็นใจคิดนึก สติมันจะเร็วขึ้น แล้วความรู้สึกตัวมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าเราทำงี้เนี่ยนะการปฏิบัติของเราเนี่ยมันจะเห็นผลได้เร็วนะ โดยที่เราไม่ต้องหน้าดำคร่ำเคร่งกับมัน